Oh はい。 ค่ะสำหรับเพลงนี้นะคะก็คือความหมายของเพลงนี้นะคะก็คือวันนี้นะคะวันคริสต์มาสวันที่พิเอซูคริตนะคะได้มา,าเกิดบนโลกมนกุษย์เพื่อเราทุกคนนะคะพี่งอรทุกคนนะคะเชื่อและวางใจในพิเอซูคริตพระองค์จะส่งช่วยท่านทุกคนคะ่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ